โนบิตะสามารถสอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนแบบฟลุกๆขนาดที่ไม่ได้ตั้งใจทำในโดราเอมอนมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่โนบิตะอยากจะได้เงินรางวัลจากการถ่ายรูปมนุษย์ต่างดาวขณะที่กลับไปหาโดราเอมอนที่บ้านก็ได้เผลอไปกดปุ่มเรียกมนุษย์ต่างดาวที่โดราเอมอนได้วางทิ้งเอาไว้จนมีแพะโผล่มาในตอนแรกมนุษย์ต่างดาวแพะก็โมโหมากเพราะกำลังจะกลับจากการเลิกงานแต่จู่ๆก็ถูกเรียกมาและโมโหหิวแบบสุดๆแต่ไม่ว่าจะเอาอะไรมาให้เขานั้นก็ไม่กินแต่พอเป็นกระดาษข้อสอบศูนย์คะแนนกลับกินจนหมดแถมบอกว่านี่มันอร่อยแบบสุดๆวันต่อมามนุษย์ต่างดาวแพะจึงได้เรียกเพื่อนมาลองชิมแต่ทำไงได้กระดาษข้อสอบมันหมดแล้วแถมอันที่เหลือเนี่ยแม่ก็ดันยึดไปอีกพวกเขาก็ขู่ที่จะทำลายดาวดวงนี้โนบิตะจึงต้องไปสอบศูนย์คะแนนมาใหม่เพื่อช่วยโลกแต่ทว่าโนบิตะดันทำข้อสอบมัวๆและก็ได้หนึ่งร้อยคะแนนซะงั้นพวกมนุษย์ต่างดาวแพะเนี่ยก็เห็นว่าหนึ่งร้อยคะแนนก็น่าอร่อยดีเพราะมีเลขศูนย์ตั้งสองตัวแต่โนบิตะกลับไม่ยอมให้ซะงั้นเพราะไม่เคยสอบได้คะแนนเยอะขนาดนี้มาก่อนแต่ก็พลาดท่าถูกชิงไปอยู่ดีพอพวกมนุษย์ต่างดาวแพะได้กินต่างก็บอกว่ารสชาติข้อสอบหนึ่งร้อยคะแนนนี่มันห่วยแบบสุดๆจึงได้หนีออกจากดาวไปจนหมดพอแม่ของโนบิตะกลับมาจึงขอดูข้อสอบต่อให้โนบิตะบอกหนึ่งร้อยคะแนนไปหลักฐานมันก็มีแค่กระดาษที่ถูกฉีกจนเห็นแค่เลขศูนย์ตัวเดียว